สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูอัจฉราอีกแล้วนะคะวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเลยจ้า นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่บทเรียนเรื่องความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน0ถึง5แค่นั้นนะเอาแค่0ถึง5แค่นั้นนะคะเห็นไหมคะความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมเป็นยังไงมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า นักเรียนดูที่ กระดานไว้บอร์ดนี้ได้เลยนะคะ ในก้อนเมฆ มีก้อนเมฆเล็กๆอยู่ด้านในกี่ก้อนคะ จำนวนเท่าไหร่คะลูก3ใช่ไหมลูก3อันนี้เราจะเรียกกันว่าส่วนรวมนะคะส่วนรวมก็คือทั้งหมดเราจะมาหาส่วนย่อยจำไว้นะส่วนรวมเราจะมาหาส่วนย่อยค่ะส่วนย่อยก็คือแขนสองข้างจะมีส่วนรวมอยู่ตรงกลาง มาดูกันเลยค่ะที่ก้อนเมฆก้อนแรกนะคะมีจำนวนเท่าไหร่ลูก3ใช่ไหมคะเราสามารถแยกออกมาเป็น2กลุ่มนั่นเองส่วนย่อยค่ะจำไว้นะส่วนย่อยนะ2อัน มาดูกันเลยค่ะเราจะแยกเป็น2กลุ่มได้ยังไงคุณครูจะดึงแล้วนะดูให้ดี จาก3ครู3จะแยกย่อยออกมาเป็น2กลุ่มนะคะเอากลุ่มแรกครูให้จำนวนเท่านี้ ต่อไปกลุ่มอีกกลุ่มนึงเหลือเท่าไหร่ลูกเอาใส่ลงมาอีกช่องนึงได้เลยนะลากลงมาเห็นไหมคะ นี่ไง เห็นไหมคะตอนแรกมีจำนวน3อยู่ตรงนี้แยกเป็นส่วนย่อยได้2ส่วนนะคะก็คือได้จำนวนนี้1กับ2อันนี้ก็เหมือนกันนะคะให้เลขมาครูแทนจำนวนเมื่อกี้เป็นฝาน้ำที่นักเรียนให้คุณครูมาใช่ไหมคะแต่คุณครูต่อไปจะแทนเป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะต้องเติมลงไป ตัวเลขที่จะต้องเติมลงไปคือเลขอะไรคะลูก เลข1ค่ะนักเรียนใส่เลยจ้า ต่อไปค่ะ อันนี้เลขอะไรลูก ตอบเลยเลขอะไรคะ สู้ตายค่ะเลขอะไรคะลูกเลข2จ้าใส่ลงมาเลยเห็นไหมคะส่วนรวม เห็นนะนักเรียนทำมือตามคุณครูส่วนรวมคือเลข3ส่วนย่อยคือเลข1กับเลข2เห็นไหมคะพอเราแยกย่อยออกมามันก็จะได้เป็นเลข1กับเลข2ซึ่งรวมกันแล้วก็ได้เลขอะไรคะ3นั่นเองนี่แหละเขาเลยเรียกตรงนี้ว่าส่วนรวมนะคะนักเรียนดูนะคะอันนี้จะเรียกว่าส่วนรวมนะคะด้านบน ตัวใหญ่เนี่ยเรียกว่าส่วนรวมนะคะ สออัวนอสวน ไม้เอกส่วนรออวมอรวมนั่นเองอันนี้เรียกว่าส่วนรวมเห็นไหมดูมือคุณครูเอามือประกบกันแบบนี้เรียกว่าส่วนรวมต่อไป แบบนี้เรียกว่าส่วนอะไรส่วนย่อยค่ะส่วนย่อยมีโยกเอวด้วยนะ โยกเอวตามคุณครูไปได้เลยอันนี้เรียกว่าส่วนย่อยนะจ๊ะอันนี้เรียกว่าส่วนย่อยเขียนเลยจ้ะ สออวนอสวน สวนนะสออวนอสวนสวนไม่เอกส่วนค่ะแล้วก็ย่อยค่ะยออยออยอย่อยย่อยไม่เอกย่อยค่ะเห็นไหมคะส่วนรวมและส่วนย่อย เท่านี้เองยากไหมคะไม่ยากเลยเพราะว่าส่วนย่อยเนี่ยค่าของตัวเลขเนี่ยพอเราเอามารวมกัน2อันมารวมกันก็จะได้ค่าเท่ากับส่วนรวมนั่นเองยากไหมคะไม่ยากใช่ไหมจ๊ะเอาละค่ะทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะเรามาดูในแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่าจ้า มาเข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาได้เลย นี่ไงเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไปเลยบนกระดานเป็นกิจกรรมให้นักเรียนทำนั่นเองเห็นไหมคะ ที่คุณอัดทำเอาฝาจีบวางไว้3จำนวน ให้นักเรียนแยกส่วนย่อยไหมคะส่วนรวมนะส่วนรวมแล้วก็แยกออกมาเป็นส่วนย่อยแบบนี้นะคะแยกออกมาเป็นส่วนย่อยได้2กองเห็นไหมคะลูกใส่ตัวเลขแทนจำนวนยากไหมคะไม่ยากเห็นไหมคุณครูบอกแล้ว ไม่ยากเกินความสามารถของหนูเลยนะคะ แค่นี้เองไม่ยากเห็นไหมคะ หรือบางคนบอกว่าคุณครูคะแล้วหนูใส่เลขอื่นได้ไหมคะอ้าวได้มา งั้นหันกลับมาที่จอกันอีกครั้งหนึ่งนะบางคนบอกว่าคุณครูขาหนูอยากให้มันเป็นเลขอื่นได้ไหมได้ไหมคะได้ค่ะเอาแล้วนะเดี๋ยวคุณครูขอลบอันนี้ก่อนเราสามารถใส่เลขอื่นก็ได้นี่ บางคนบอกว่าหนูไม่อยากได้เลข1กับเลข2หนูจะเอาเป็นเลขอื่นได้ไหมคะเอามาดูย้อนกลับไปใหม่ย้อนกลับไปใหม่นะคะ คุณครูรวมกันก่อนอันนี้3ใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าคุณครูคะหนูอยากให้ แขนซ้ายกับแขนขวานะคะส่วนย่อย2อัน นะครู หนูจะแยกตัวอื่นหนูไม่เอาเลข1กับเลข2ได้จ้ะ ได้เลขอะไรมาดูกัน ยกมาหมดเลยค่ะ ถ้ายกมาหมดเลยแบบนี้คือเลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะจะกลายเป็นเลข3กับเลขอะไรไม่มีจำนวนอยู่ตรงนี้เราเรียกว่าเลขอะไรคะลูกเลข0จ้า เวลาเขียนเป็นจำนวนตัวเลขฝั่งนี้เอามานะจำนวนเท่ากันนะคะเลข3ใช่ไหมคะลูกเราสามารถเปลี่ยนตัวเลขใหม่ได้ดูเลยเป็นเลขอะไรคะเห็นไหมคะ คือคำตอบที่ออกมาเนี่ย เป็นไง คำตอบที่ออกมาก็ได้เท่าไหร่คะเหมือนเดิม3เหมือนเดิมค่ะเห็นหรือยังมันมีตั้งหลายวิธีการคิดนะเอาละ ทีนี้เราจะมาลงมือทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า มาเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเข้ามา มาดูใกล้ๆนะจ๊ะ มาดูแบบฝึกหัดแรกกันเลยดีกว่านะคะหน้า50ในเล่มม่วงนะจ๊ะที่รัก เอาแล้วนะลูกนะ อันแรกบอกว่าเขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมนะจ๊ะ ดูแบบกิจกรรมที่เขาให้นักเรียนทำเห็นไหมลูกที่ครูอาจบอกเลย3เห็นไหมคะเอาละลองเอาฝาจีบของนักเรียนมาใกล้ๆกันดีกว่านี่3จ้า เห็นไหมคะ3จะแยกออกมาเป็นนี่คือส่วนรวม นี่คือส่วนรวมเราจะแยก เป็นส่วนย่อยได้ยังไง แล้วแต่นักเรียนเลยเหมือนที่กวาดทำเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ใครอยากเอาไปใส่3ไว้ตรงนี้หมดเลยก็ได้ก็จะได้เขียนเลข3ตรงนี้ก็จะเป็นเลขอะไรคะลูกเลข0หรือใครจะเอา1กับอะไรได้2ก็ได้นะถ้าที่บ้านไม่มีฝาเอาก้อนหินก็ได้นะคะหาก้อนหินมาหัดเรียงเลยแยกออกเป็น2กองเราจะเรียกว่าส่วนย่อยแต่ถ้าเราเอามาอยู่รวมกันแบบนี้เราจะเรียกว่าส่วนรวมนั่นเองนะคะไม่ยากเลยกิจกรรมนี้ทำเองที่บ้านได้นะคะเล่นกันสนุกสนุกที่บ้านได้เลยเห็นไหมเลข3นอกจากจะเป็น2กับ1 1กับ2นะ3กับ0หรือ0กับ3ได้ไหมคะได้หมดเลยค่ะไม่ยากต่อไปค่ะลูกมาดูเพราะนี้เลขอะไรลูกให้เลขอะไรมา2เอาฝาหรือหาก้อนหินมา2เลข2เท่ากับจำนวน2ค่ะลูกเห็นไหมคะจำนวน2แยกออกเป็นส่วนย่อยกับส่วนรวมแยกออกเป็น2อันนะแยกแขนออกมา2แขน จะแยกเป็นแบบนี้ก็ได้ก็จะได้เลขอะไรลูกช่องนี้เลข1ช่องนี้เลข1ก็ได้เห็นไหมคะต่อไปค่ะดูเลข2อีกเหมือนเดิมเอาแยกให้เป็นส่วนย่อยรวมเลข1กับ1ไม่ได้แล้วเพราะมันจะซ้ำกันเราเปลี่ยนใหม่จ้า เปลี่ยนเป็นเอานี้ใส่จำนวนนี้เลย2ฝา ก็ใส่ตัวเลขลงไปตัวนี้ไม่มีแล้วมันหมดไปแล้วก็ใส่เลขอะไรลูก0จ้า ต่อไปสลับที่กันนะ เมื่อกี้2กับ0ต่อไปเอา0กับ2ได้ไหมได้เห็นไหม นะเอา2มาไว้ข้างหลังแบบเนี้ยหนูก็ใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้ก็เลข0ยากไหมไม่ยากจ้าทำเองได้เลยนะคะมีอยู่2หน้านะคะในเล่มม่วงนะคะส่วนย่อยส่วนรวมต่อไปมาดูหน้าสุดท้ายค่ะลูกขวดข้ามเลยนะ หาฝาจีบหรือฝา อะไรที่มีก็ได้หรือก้อนหินก็ได้นะคะยางลบก็ได้ที่มีจำนวนเยอะๆนะไม่เกิน5ชิ้นเนี่ยเอามาหัดเล่นเลยอันนี้ก็เหมือนกันลูกอุ้ยไม่ยากมาดูเขามาทดสอบว่านักเรียนเข้าใจไหมนะส่วนย่อยคืออะไรขวดบอกแล้วถ้ารวมกันแบบนี้คือส่วนรวมถ้าแยกออกมาเป็นสองแฉกแบบนี้เรียกว่าส่วนย่อย จำให้ดีนะจ๊ะนะต่อไปให้เลข1มา ข้างหน้าเป็นเลข0ข้างหลังต้องเป็นเลขอะไรคะลูกซึ่งเมื่อรวมกันแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับตัวบน เลขอะไรลูกเลข1ค่ะอุ้ยอันนี้ง่ายนิดเดียวนะคะทำมาได้เลยครู อนุญาตให้ลงมือทำได้เลยนะคะเสร็จแล้วนี่สิ่งที่จะต้องส่งกันบ้านคุณครูคือเล่มนี้จ้าที่รักจ้า มาดูกันเลยนี่เล่มนี้จ้า หน้านี้เลยนะคะหน้า35จ้า ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน0ถึง5นะคะอ้าวละค่ะมาดูกันที่เป็ดเป็ดน้อยมี2สีนะคะลอยไปลอยมา2ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนคือจำนวนอะไรคะลูกจำนวนเขาให้มาแล้วจำนวนส่วนรวมส่วนรวมในที่นี้คือเลข3จ้าให้นักเรียนแยกย่อยเอาไปเลยแยกออกมาใครจะหาฝามาแทนก็ได้หรือถ้าไม่หาก็ดูในภาพได้เลยใส่ออกมาเป็น2กลุ่มนะคะส่วนย่อย2อันส่วนย่อย2อันนะจ๊ะ หามาแค่นั้นเองเติมตัวเลขจ้า ต่อไปมาดูนกนะคะนกสีดำนกกาหรืออีกาของเรานั่นเองเรียนมาแล้วนะคะมีจำนวนเท่าไหร่ลูกส่วนรวมคือเลข5จ้า5นะคะ5เอาละค่ะทีนี้ให้นักเรียนแยกส่วนย่อยออกมาเป็น2กลุ่มเห็นไหมส่วนย่อยเป็น2กลุ่มนักเรียนสามารถคุณครูจะทำให้ดูเลข5ใช่ไหมตอนนี้มี3แล้วคุณครูหาเพิ่มมาอีก2ฝา ดูนะ หาเพิ่มมาอีก2ฝาจ้านี่เป็นจำนวน5แล้วเราจะตอนนี้เราเรียกว่าส่วนรวมอยู่นะมันอยู่รวมกันเรียกว่าส่วนรวมต่อไปส่วนย่อยของฝาที่คุณครูให้มาแยกออกเป็น2กลุ่มค่ะ แล้วแต่นักเรียนอยากแยกเลยนี่แยกออกเป็น2กลุ่มแบบนี้ก็ได้คือเลขอะไรคะเนี่ย เลขอะไรคะ4กับเลข1ได้ไหมก็ได้หรือใครจะเอา แบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้หนูไม่ชอบเลข4กับเลข1หนูจะเอาเลขนี้ได้ไหมคะใส่จำนวนตัวเลขมานี่เลขอะไรเลข3อันนี้เลข2เห็นไหมมันก็ได้5ไงคะรวมกันเมื่อไหร่ได้5พบกันเห็นไหมรวมกันเมื่อไหร่ก็ได้5เห็นไหมลูกต่อไปค่ะบางคนบอกว่าหนูจะเอา อันนี้5หมดเลยได้ไหมก็ได้อีก5กับอะไรลูก5กับ0เพราะตรงนี้ไม่มี ไม่เห็นยากเลยแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะเอาละอยู่บ้านไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอกคำตอบนะจ๊ะที่รักจ๋าทำด้วยตัวเองค่ะ นะคะต่อไปค่ะ เอาละข้อนี้จะเริ่มมีปัญหาขึ้นมาแล้วเพราะเขาไม่ได้บอกส่วนรวมมาแต่เขาให้ส่วนย่อยมาเอาละนะ นักเรียนดู ส่วนย่อยให้ส่วนย่อยมาอันเดียวอีกอันหนึ่งให้นักเรียนหาแต่คำตอบที่ได้จะต้องเท่ากับจำนวนสัตว์ในภาพนี้สัตว์ในภาพนี้มีจำนวนเท่าไหร่คะลูก หนูใส่จำนวนทั้งหมดก่อนเลยใส่ไปในช่องใหญ่เห็นไหมคะใส่ไปในส่วนรวมก่อนนะส่วนรวมก็คือช่องใหญ่มีวัวทั้งหมดกี่ตัว ใส่ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขาแยกออกมาเป็น วัวทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่คะลูก4 ช่องแรกเขาให้เป็นเลขอะไรคะ2ค่ะช่องล่างก็จะต้องเหลือเลขอะไรคะลูกถึงจะได้4เลขอะไรคะก็ต้องเหลืออีกเลขหนึ่งก็คือเลขอะไรคะ2นั่นเองจ้า คำตอบไม่ยากเลยอย่าลืมหาอุปกรณ์มาเล่นนะคะนักเรียนก็จะได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปนับภาพแล้วนะจ๊ะที่รักต่อไปค่ะนี่เลยการบ้านนักเรียนนะคะลูกโอ้โหเปิดมา เอาละพ่อแม่ใครเลี้ยงไก่มาทีนี้มาช่วยกันแยกสุ่มไก่กันหน่อยเร็วนะคะนักเรียนดูไก่ที่บ้านหนูนะคะเราจะจับไก่ใส่จะจับไก่ใส่สุ่มแล้ว สุ่มอันนี้คือส่วนอะไรลูกส่วนรวมแน่ส่วนรวมอยู่อันนี้ค่ะช่องใหญ่เราจะหาส่วนย่อยส่วนรวมทั้งหมดของตัวเลขในนี้มีไก่ทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ไก่ทั้งหมดนักเรียนใส่ตรงนี้ได้เลยใส่เลขลงไปได้เลยค่ะแบบนี้นะคะเขียนสวยๆเลยแล้วเราแยกส่วนย่อยออกมา อีก2กลุ่มค่ะส่วนรวมเท่ากันหมดนะคะเพราะว่าอยู่ในแบบฝึกเดียวกันเพราะฉะนั้นขอโทษค่ะส่วนรวมเท่ากันหมดนะคะแต่ส่วนย่อยนะคะจะแตกต่างกันส่วนรวมก็คืออันใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นเลขอะไรหมดเลยเลข5หมดเลยนะคะนักเรียนหาส่วนอะไรคะส่วนย่อยจ้า นะคะเขียนมาให้คุณครูไม่ต้องเอาเลขอื่นนะคะเพราะในนี้เขาให้นับจำนวนไก่ค่ะนะ ไก่นี่คือส่วนอะไรส่วนรวมจับไก่มาใส่ส่วนย่อย2อันนี้นะมาใส่สุ่ม2อันนี้เว้อแต่ละอันนี่ไหมเนี่ยได้ตั้ง5แบบเลยนะมี5แบบห้ามซ้ำกันใครซ้ำกันคือผิดนะจ๊ะที่รักเอาละค่ะผ่านนะจ๊ะหน้านี้ต่อไปค่ะ มาดูส่วนย่อยส่วนรวมอีกแล้วนะคะอย่าลืมนะจ๊ะส่วนย่อยกับส่วนรวมส่วนรวมคือช่องใหญ่นะลูกนะพอเลข2ตัวรวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับช่องใหญ่ก็คือส่วนรวมนั่นเองส่วนเล็กคือส่วนย่อยเอาตัวเลขส่วนย่อย2อันมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับส่วนรวมนั่นเองนะคะเขาให้นี่ อันใหญ่ส่วนใหญ่นี่จะให้ส่วนรวมมาหมดเลยนะคะนักเรียนก็หาส่วนย่อยเติมเข้าไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เคยได้เรียนนะคะเรื่องส่วนย่อยส่วนรวมนะคะเรามาเรียนพร้อมกับคุณลูกๆเลยนะคะอธิบายให้ลูกๆเข้าใจใครไม่เข้าใจ ถามครูอัดส่วนตัวได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องอายเราจะได้ไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้ไม่ให้อะไรมาเลยให้นักเรียนคิดเลขเองอยากเอาเลขอะไรคะแต่ต้องไม่เกินเลขอะไรคะลูกไม่เกิน5นะจ๊ะเอาเลขที่หนูรักเลยค่ะนะเลขที่หนูรักนะใส่มาเลยไม่เกิน5นะส่วนอันนี้ ใส่แต่ส่วนย่อยมาแต่ไม่มีส่วนรวมเห็นไหมคะครูบอกแล้วว่าเลขส่วนย่อย2อันรวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับส่วนรวมเพราะฉะนั้นเลขตัวที่หายไปอันแรกนักเรียนดูเขามีเลข1อันที่2ให้เลข3มา เมื่อเราเอา2อันมารวมกันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเห็นไหมคะนี่คือคำตอบของวงกลมนี้นะคะลูกนี่คำตอบของวงกลมนี้ใส่ตัวเลขลงไปได้เลยจ้าที่รักจ๋า นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูกเห็นไหมครูบอกแล้วนี่ไงเสร็จแล้วนักเรียนจ๋า ต่อไปจะยากขึ้นนะคะจะเป็นจำนวน6ถึง10เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้แค่0จำนวน0จนถึง0ถึง5แค่นั้นนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเป็นยังไง ยากไหมคะอย่าลืมนะคะลูกไปหาตัวช่วยอาจจะเป็นก้อนหินก็ได้ฝาขวดน้ำที่ไม่ใช้แล้วนักเรียนเอามาแยกให้เป็น2กองเอาทำท่าตามคุณครูค่ะจะจบคลิปแล้วอันนี้เรียกว่า ส่วนรวมจ้า แสนยื่นออกไป2ขา2แขนนะคะขอโทษค่ะยื่นออกไป2แขนเราจะเรียกว่าส่วนย่อยอ้าวอีกครั้งหนึ่งส่วนรวม ส่วนย่อยนะคะส่วนย่อยเนี่ยถ้ารวมกันแล้วจะมีค่าเท่ากับส่วนรวมนั่นเองเห็นไหมคะยากไหมลูกไม่ยากเลยนะคะกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะเอาสำหรับวันนี้นะคะครูอาจขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า พบกันใหม่นะคะ